เจ้าหน้าที่ตำรวจภูธรสำโรงเหนือ จังหวัดสมุทรปราการ จับกุมตัวนางสุภาชา นามวงศ์ อายุ สามสิบหก ปี นายโยธินกองแสง อายุ ยี่สิบสอง ปี พร้อมด้วยของกลาง คอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กยี่ห้อคอมแพคจำนวน ห้าสิบสอง เครื่อง กระเป๋าใส่เครื่องคอมจำนวน สี่สิบเอ็ด ใบ รถยนต์กระบะยี่ห้อโตโยต้าวีโก้ หมายเลขทะเบียน ตเต่าฮอนฮูก เจ็ดเจ็ดเก้าหนึ่ง กรุงเทพมหานคร พันตำรวจเอกสิริชัย ครูประเสริฐวัฒนา ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรสำโรงเหนือกล่าวว่า เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายนที่ผ่านมา เจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งจากนายธีรพล โสประดิษฐ์ อายุ สามสิบเจ็ด ปี ว่าได้ขับรถคันดังกล่าว บรรจุเครื่องคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กจำนวน เจ็ดสิบเก้า เครื่อง มูลค่ากว่า สอง ล้านบาท ไปจอดไว้ที่ลานจอดรถอาคารสมบูรณ์แมนชั่น ซอยแบริ่ง สี่สิบสาม หายไป จากการตรวจสอบกล้องวงจรปิดที่ลานจอดรถ พบว่าคนร้ายเป็นชายอายุราว ยี่สิบถึงยี่สิบสอง ปี ได้ไขกุญแจเปิดประตูขับรถออกไป เจ้าหน้าที่จึงเชื่อว่าคนร้ายมีกุญแจสำรองและเป็นคนใกล้ชิด ต่อมาจึงได้เชิญตัวนางสาวสุภาชาเพื่อนสนิทของผู้เสียหาย สอบสวน ก่อนรับสารภาพว่าร่วมกับนายโยธิน ก่อเหตุขโมยรถยนต์ของผู้เสียหายไป โดยใช้กุญแจสำรองที่นายโยธินให้ไว้ ส่วนสาเหตุเนื่องจากโกรธแค้นผู้เสียหายที่ยืมเงินไปหลายแสนบาท เพื่อนำไปใช้หนี้ส่วนตัว เมื่อถามถึงก็บ่ายเบี่ยงไม่ยอมใช้ เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ตำรวจส่งตัวดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป สำนักข่าว พี เอ็น เอ็น News รายงาน